หมึกอิ้งแนะนำเรื่องสั้น นิยายรัก fellgood ตอนเดียวจบของนักเขียน SnineZ ในแอป Read อะไร เรื่อง โชคร้ายของลาลิมอร์ หญิงสาวผู้งดงามมากมายต่างมารวมกัน เพื่อคัดเลือกเป็นคู่ครองของราชาจอมเผด็จการและเย็นชา หากแต่เขากลับชี้นิ้วส่งไปยังลาลิมอร์ เจ้าหญิงจากอาณาจักรเล็กๆ โดยมิได้ไตร่ตรองแต่อย่างใด เมื่อไม่กี่ปีก่อน อาณาจักรใหญ่โตทั้ง4อาณาจักร สีแดง อาณาจักรสีฟ้า อาณาจักรสีเหลือง และอาณาจักรสีขาว ยื่นข้อเสนอเพื่อเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน อาณาจักรสีฟ้าได้ส่งประกาศสำคัญไปยังอาณาจักรน้อยใหญ่ต่างๆ เนื้อหาด้านในคือ ประกาศคัดเลือกหญิงสาว ผู้ที่จะขึ้นมาเป็นองค์ราชินีของอาณาจักรสีฟ้าในอนาคต กษัตริย์เมื่อได้เห็นดังนั้นจึงไม่รอช้า รีบส่งธิดาเพียงหนึ่งเดียวของตนเพื่อไปรับการคัดเลือก ลาลิมอร์ เจ้าหญิงผู้มีใบหน้านิ่งเฉย แต่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านถ้อยคำ เธอมีเรือนผมสีแดง ดวงตาสีฟ้าทะเล กำลังนั่งหน้าบูดบึ้ง ได้แต่คิดว่า ตนนั้นโชคร้ายที่เป็นลูกคนเดียว จนต้องได้มานั่งรวมอยู่กับกลุ่มสาวงามมากหน้าหลายตา ณ ที่แห่งนี้ อาณาจักรอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ดูต่างกับอาณาจักรของเธอลิบลับ ปัญหาที่บรรดาเจ้าหญิงและลูกสาวขุนนางทั้งหลายนั้นกังวลก็คือ กษัตริย์ของอาณาจักรสีฟ้า กาเรนตินัส ชายผู้ได้ชื่อว่าเป็นจอมเผด็จการ โหดร้าย เลือดเย็น ไร้หัวใจ ซึ่งสั่งสังหารพระบิดาและพระเชษฐาตนเพื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ เขาผ่านสงครามมาหลายสนาม สังหารผู้คนไปมาก ในบรรดากษัตริย์จากอาณาจักรทั้งสี่ เขาคือคนที่แย่ที่สุด ลาลิมอถอนหายใจออกมาเบาๆ เธอมองดูหญิงสาวมากหน้าหลายตารอบๆ ก่อนยิ้มออกมาเล็กน้อย รู้สึกใจชื้นขึ้นมาก เพราะมีสาวงามมากมายอยู่ที่นี่ ยากที่เธอจะโชคร้ายถูกเลือกให้ไปแต่งงานกับกษัตริย์ไร้หัวใจคนนั้น จึงได้แต่รอเวลาให้พิธีนี้จบลง แล้วกลับอาณาจักรอันแสนสงบสุขของเธอ แต่ทว่าปลายนิ้วของกษัตริย์สีฟ้าผู้นั้นกลับชี้ตรงมายังตัวเธอ เขาไม่แม้แต่จะมองเธอด้วยซ้ำ ก่อนจะเดินจากไปเป็นอันเสร็จพิธี สร้างความประหลาดใจให้กับทุกผู้ทุกนางในสถานที่แห่งนั้น เธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง คิดว่าชีวิตเธอคงจะไม่อาจโชคร้ายไปได้มากกว่านี้แล้วเป็นแน่ แต่เธอคิดผิด พิธีอภิเษกสมรสของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เพียงแค่การกล่าวคำสาบานที่จะครองคู่กันไปตราบนานเท่านานนั้นจบลง องค์ราชากาเรนตินัสก็ไม่รอช้าที่จะเดินจากไปอีกครา เนื่องด้วยเหตุผลว่ายังมีงานสำคัญรอเขาอยู่ ลาลิมอในชุดเจ้าสาวแสนสวย รู้สึกอับอาย ราวกับโดนดูถูกว่าไม่มีค่ามากเท่าการกองพะเนินขององค์ราชา ได้แต่พยายามสะกดความโกรธที่พลุกพล่านเอาไว้ ข้าเสียเวลาแต่งตัวตั้งนานแสนนาน เพียงแค่เพื่อให้เขากล่าวคำสาบานเสร็จแล้วเดินจากไปนะหรือ เจ้าสาวที่กำลังเปลี่ยนชุดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เอ่ยกับสาวใช้คนใหม่ของเธอ บางทีอาจเป็นเพราะฝ่าบาทถนัดกับการอยู่คนเดียวก็ได้นะเพคะ ทรงอย่าได้คิดมากไปเลย เดี๋ยวต้องดีขึ้นแน่เพคะ ไม่ต้องมาพยายามจะปลอบประโลมข้าเลย ข้าคิดว่าการกระทำของเขานั่นมันเป็นการไม่ให้เกียรติกัน หม่อมฉันทราบดีเพคะ งั้นลองทูลกับฝ่าบาทตรงๆดูไหมเพคะ นี่เจ้า ข้ายังไม่อยากโดนกุดหัวนะ พอมาคิดดูแล้ว ตั้งแต่ที่เธอมาถึงที่อาณาจักรนี้ หน้าตาของสามีก็ยังไม่เคยได้เห็นชัดๆเสียที ตอนพิธีคัดเลือกก็ไกลเกินไป ตอนพิธีแต่งงานผ้าคลุมหน้าก็ดันหนาจนมองไม่เห็นแม้ทางจะเดิน เฮ้อ เหตุใดข้าจึงได้โชคร้ายนักนะ เธอตัดพ้อกับตัวเองก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียงขนาดใหญ่ที่ทั้งหนาและนุ่ม ซึ่งควรจะเป็นเตียงให้คู่บ่าวสาวได้ใช้เวลาร่วมกัน2ต่อ2ในค่ำคืนนี้ ถ้าเขาไม่มัวแต่สนใจงานสำคัญของเขา <laughs> ว่ากันว่าการเรนตินัสสังหารพ่อครัวพระราชวัง เพียงเพราะเขาใส่พริกไทยลงไปในอาหาร เคยตัดหัวคนสวนด้วยเหตุผลปริศนา และอีกมากมายที่เธอเคยได้ยินมา ดังนั้นจึงต้องพยายามไม่ทำตัวให้สามีของตนไม่พอใจ หากไม่อยากหัวหลุดจากบ่า น่าอึดอัดเสียจริง ต้องการใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงไม่อาจทำอะไรได้ดังใจ ลาลิมอน้ำตาคลอ ก่อนหน้านี้เธอเป็นเพียงเจ้าหญิงในอาณาจักรเล็กๆ อันแสนสงบสุข ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ เธอคิดถึงชีวิตเมื่อครั้งยังอยู่บ้าน ก่อนจะรู้สึกอ่อนเพลีย จึงเข้าสู่ภวังค์แห่งการหลับไหล ลาลิมอฝันถึงสายไหมหลากสีแสนอร่อยที่โปรดปราน เธอกินมันเข้าไปอย่างสุขสำราญ ก่อนจะเริ่มรู้สึกว่าสายไหมมันดูเหนียวและแข็งผิดปกติ จึงพยายามจะขบกัดให้ขาด แม้จะลำบากเล็กน้อย จนในที่สุดสายไหมเส้นหนานั้นก็หลุดขาดออกมา แต่ไม่นานเธอกลับรู้สึกเจ็บที่แก้มทั้งสองข้าง ราวกับถูกบีบด้วยฝ่ามือที่หยาบกระด้าง ลาลิมอลืมตาขึ้น ก็พบว่าเธอถูกชายผู้หนึ่งใช้มือหนาบีบแก้มของเธอไว้อย่างแรง ชายผู้นั้นมีรูปโฉมงดงาม ใบหน้าคมคาย เรือนผมสีเงินที่ดูแหว่งแหว่ง ดวงตาสีฟ้าราวกับท้องนภา จับจ้องมาที่เธออย่างสงบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความน่ายำเกรง คายออกมา เสียงทุ้มดังมาจากลำคอของชายผู้นั้น คาย ในที่สุดเธอก็รู้ตัวว่าสายไหมในความฝันที่ทั้งเหนียวและแข็งนั้น มันคือเส้นผม เส้นผมสีเงินยาวเป็นกำของชายที่กำลังบีบแก้มเธออยู่ นั่นเป็นสาเหตุที่มันแหว่งหายไป ด้วยความตกใจ ลาลิมอปัดมือเจ้าของเส้นผมนั้นออก ก่อนจะคายเส้นผมสีเงินนั้นออกมา เธอเกือบจะกินของแบบนั้นเข้าไปเสียแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอหันกลับไปมองชายที่อยู่บนเตียงเดียวกันกับเธออีกครั้ง การที่เขามาอยู่ในห้องนอนของเธอ และด้วยรูปร่างที่เหมือนเห็นที่ไหนมาก่อน ไม่ผิดแน่ ชายคนนี้คือ ฟาบาท หัวใจเธอหล่นลูบไปอยู่ก้นทะเล นี่เป็นการพบกันครั้งแรกที่ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย ทำไมข้าถึงโชคร้ายเสียจริง ในตอนเช้า ลาลิมอร์และกาเรนตินัสทานอาหารด้วยกันสองคน ไร้บทสนทนาใดๆ ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเงียบ ทำเอาบรรดาคนใช้ และตัวของลาลิมอร์เองรู้สึกอึดอัดเสียเกินจะทน ลาลิมอร์แอบชำเลืองมองผมของกาเรนตินัสที่เธอกัดขาดแหว่งไปเมื่อคืน ตอนนี้มันได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ข้าขอโทษเรื่องเมื่อคืน เธอเอ่ยคำขอโทษขึ้น ทลายบรรยากาศเงียบจนน่าอึดอัดนั้นลง มันก็แค่เส้นผม ถึงอย่างไรข้าก็จะตัดมันอยู่แล้ว จังหวะเดียวกันนั้น องค์ราชินีแห่งอาณาจักรสีฟ้า สังเกตเห็นสามีของตน ใช้ส้อมจิ้มเอาชิ้นเนื้อที่มีพริกไทยโรยอยู่เข้าปากไป ทำให้เธอรู้สึกกังวล จนใบหน้าที่แสนนิ่งเฉยเริ่มออกอาการ แต่น่าแปลกที่กาเรนตินัสไม่ได้มีทีท่าไม่พอใจแต่อย่างใด ฝ่าบาท ข้าได้ยินว่าท่านไม่ชอบพริกไทย ข้าไม่ได้ไม่ชอบพริกไทย คำตอบของสามีทำเอาเธอประหลาดใจ แต่ข้าได้ยินมาว่าท่านสังหารพ่อครัวเพราะพริกไทย ช้อนและส้อมของกาเรนตินัสถูกวางไว้บนจาน เขามองเธอด้วยสายตาอันแหลมคม ราวกับดาบที่พร้อมจะสังหารเพียงการสบตา ข้าไม่รู้หรอกนะว่าผู้คนจะพูดถึงข้าเช่นไร หากเจ้าจะเชื่อเช่นนั้นข้าก็จะไม่ขัด คำพูดนั้นทำเอาลาลิมอยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ เธอรู้ดีว่าการขี้สงสัยเป็นหนึ่งในหนทางนำไปสู่ความตาย แต่มันช่วยไม่ได้ที่จะอยากรู้นี่จริงไหม ถ้าเช่นนั้นท่านสังหารเขาทำไม กาเรนตินัสกำลังหั่นชิ้นเนื้อในจาน เขาพยายามจะวางยาพิษข้า เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่นิ่งราวกับไม่เดือดร้อน ก่อนจะใช้ส้อมจิ้มเอาเนื้อเข้าปาก งั้นท่านก็ทำไป เพราะมีเหตุผล ลาลิมอเอ่ยถาม คู่สนทนาไม่ตอบกลับมาด้วยคำพูด หากแต่เป็นการพยักหน้าหนึ่งครั้งเบาๆ นั่นทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง เพราะอย่างน้อยคู่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้ฆ่าใครมั่วซั่ว คือว่าข้ารู้ว่าพูดตรงนี้ไม่เหมาะ แต่คืนนี้ ลาลิมออ้ำอึ้งไม่กล้าพูดออกไปตรงๆ เธอไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนนี้ใบหน้าของเธอนั้นออกสี ดูแล้วคล้ายมะเขือเทศนัก กาเรนตินัสเหลือบมองเธอครู่หนึ่ง เขาเข้าใจถึงสิ่งที่ภรรยาจะสื่อ ได้ ข้าจะรีบสะสางธุระให้เสร็จโดยไว แน่นอนว่าการมีผู้สืบทอดเป็นงานสำคัญของราชินี แต่ถึงกระนั้น แม้ว่าทั้งสองจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในยามค่ำคืน ลาลิมอร์กลับไม่เคยตั้งครรภ์เลย และคำพูดที่ออกจากปากหมอหลวงก็ยิ่งทำให้เธอแทบใจสลาย องค์ราชินีไม่สามารถตั้งครรภ์ได้พะยะค่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้น หัวใจของลาลิมอร์รู้สึกราวกับถูกเชือกรัดเข้าที่หัวใจ เธอชำเลืองมองไปยังสามี เพราะอยากรู้ว่าเขามีท่าทีเช่นไร เจ้าไปได้แล้ว เขาสั่งให้หมอหลวงกลับไป ใบหน้าของพระราชานั้นนิ่งเฉย มิได้แสดงความรู้สึกเสียใจออกมาเหมือนกับลาลิมอร์ เมื่อเห็นเช่นนั้นเธอก็ยิ่งเจ็บปวด แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าชายผู้นี้ไม่เคยสนใจหรือใส่ใจเธอเท่าที่ควร ระยะเวลาตั้งแต่ที่ทั้งสองวิวาห์ก็ผ่านมาเกือบปีได้แล้ว แต่ความสัมพันธ์กลับไม่ได้ดีขึ้นเลย เจ้าไปพักผ่อนเถอะ กาเนตินัสเอ่ยกับราชินีของเขา ที่ตอนนี้พยายามเก็บอารมณ์เอาไว้ ลาลิมอร์ไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่ลุกเดินจากไปพร้อมกับสาวใช้คนสนิทของเธอที่คอยปลอบโยนเธอตลอดทาง ความเสียใจในวันนั้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโกรธ โกรธโชคชะตา โกรธสามีที่แสนเย็นชา โกรธตัวเอง และกลายเป็นว่าโกรธกับทุกอย่างรอบกายไปเสียอย่างนั้น ราชินีลาลิมอร์ที่เคยสงบนิ่งแสนดี กลายเป็นคนขี้หงุดหงิด อารมณ์ร้อน เธอมักจะทำร้ายคนใช้ที่ทำให้เธอไม่พอใจ แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย นั่นจึงเป็นสาเหตุให้คนใช้ผู้หนึ่งต้องตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับองค์ราชา ฝ่าบาทท่านต้องทำอะไรสักอย่างนะพะยะค่ะ คนใช้คนหนึ่งกล่าวกับเลนตินัสที่กำลังประชุมแผนการออกรบกับเหล่าอัศวิน ทำอะไร ราชากล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ขณะสายตาจับจ้องไปยังแผนที่ องค์ราชินีนางเสียสติไปแล้ว ข้าแค่จามขณะนางเดินผ่าน นางก็ตบข้า หน้าข้าชาเป็นอาทิตย์ไม่รู้สึกอะไรเลยนะพะยะค่ะ แล้วเจ้าจะจามตอนนางเดินผ่านทำไมกันล่ะ กั้นไว้สิ โถฝ่าบาท เรื่องที่นี่มันห้ามกันไม่ได้นะพะยะค่ะ อีกอย่างไม่ใช่แค่ข้านะ บางครั้งนางก็จะทำร้ายพวกเหล่าคนใช้ที่พูดคุยกันสนุกสนาน กาเลนตินัสละสายตาจากแผนที่ ก่อนจะหันหน้าไปทางคนใช้ที่กำลังเอามือถูแก้มของตน เป็นเชิงว่าเจ็บแสบที่ถูกตบ เจ้าคิดว่าข้าควรเชื่อคำพูดของเจ้า หรือคำพูดของราชินีกันล่ะ เขาจับจ้องไปยังคนใช้ด้วยใบหน้านิ่งเฉย หากแต่สายตาขององค์ราชานั้นดุร้าย ราวกับกำลังข่มขู่คนตรงหน้า ฝ่าบาทข้าไม่ได้โกหกนะพะยะค่ะ องค์ราชินีนาง ปัง ในช่วงเวลาเช่นนี้ ข้าควรจดจ่ออยู่กับเรื่องคอขาดบาดตายอย่างสงครามที่ใกล้เข้ามา หรือเรื่องซุบซิบนินทาใส่ร้ายราชินีกัน กาเรนตินัสทุบโต๊ะจนเกิดเสียงดังนั้น ทำเอาคนใช้คนนั้นเข่าทรุดลงไปกองกับพื้น ประทานอภัยด้วยฝ่าบาทแต่กระหม่อมออกไป เมื่อได้ยินดังนั้นคนใช้จึงรีบดันตัวเองให้ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีจากไป กาเรนตินัสถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะกลับไปสนใจแผนที่เช่นเดิม ฝ่าบาทหนึ่งในอัศวินของเขาเอ่ยขึ้น ข้าว่าท่านควรไปดูองค์ราชินีเสียหน่อย เจ้าจะบอกว่าข้าควรสนใจคำนินทาว่าร้ายพวกนั้น ในนั้นมีความจริงปะปนอยู่ ท่านเองก็รู้ กาเรนตินัสเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะวางทุกอย่างลง ก็ได้ ข้าจะไปดูนาง ทางด้านของราชินีลาลิมอร์ที่ดูอารมณ์ไม่ดีเหมือนกับที่เป็นอยู่ทุกที เจ้ากล้าดียังไง เพลง ลาลิมอร์ขว้างแก้วชาที่เย็นชืดลงพื้นจนแตกกระจายไปทั่วบริเวณ ชาของข้าเย็นชืดเช่นนี้ ใครมันจะไปดื่มลงกันเล่า ขออภัยเพคะองค์ราชินี สาวใช้ลุกขึ้นเก็บกวาดเศษแก้วที่แตกอยู่โดยรอบ ก่อนจะเอ่ยคำพูดขึ้นมา ข้าเห็นว่าท่านนั้นไร้หัวใจ จึงคิดว่าน่าจะชอบดื่มชาเย็นชื่นนะเพคะ สาวใช้เข้าไปใกล้ลาลิมอร์ ก่อนจะเอ่ยคำพูดไม่น่าฟังออกมา นั่นทำให้ราชินีอารมณ์ร้อน โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ น้อย มือเรียวเล็กคว้าเอาเส้นผมของสาวใช้ ลาลิมอร์ดึงอย่างเต็มแรงจนสาวใช้คนนั้นล้มลงไปนั่งกองกับพื้นข้าจะทำให้พูดไม่ได้อีกเธอเงื้อมือขึ้นเพื่อจะตบสั่งสอนสาวใช้ที่บังอาจมาท้าทายแต่ทว่า กรี๊ด ประตูห้องเปิดออกปรากฏร่างของกาเรนตินัสจ้องมองมายังทั้งสองเขาได้เข้ามาเห็นภาพของราชินีที่กำลังจะทำร้ายคนใช้ของเธอ ฝ่าบาทช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะองค์ราชินีนางโยนแก้วชาใส่ข้าแล้วนางก็จะทำร้ายข้าฝ่าบาทช่วยด้วย สาวใช้คลานเข่าเข้าไปหาองค์ราชาด้วยท่าทีหวาดกลัว มันคือการจัดฉาก หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพคะแต่องค์ราชินีก็ยัง <laughs> สาวใช้จ้องมองพระราชาด้วยสายตาว้าวอนพร้อมทั้งน้ำตาแต่ก็ต้องกลืนน้ำลายเมื่อได้เห็นใบหน้าของกาเรนตินัสที่นอกจากจะไม่ได้รู้สึกสงสารนางแล้วยังราวกับว่าจะซ้ำเติมเสียด้วยซ้ำออกไป กาเรนตินัสกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบแสนเย็นชากับสาวใช้ ออกไปจากปราสาทของข้าแล้วอย่ากลับมาอีก แต่ฝ่าบาทคำพูดของสาวใช้หายไปพร้อมกับความรู้สึกกลัวที่เข้ามาแทนที่เมื่อได้เห็นสายตาขององค์ราชา เธอลนลานรีบลุกหนีออกจากห้องไปแทบจะทันที กาเรนตินัสเดินเข้ามาใกล้ภรรยาโดยที่เธอไม่ทันตั้งตัว มือหนาๆเอื้อมไปสัมผัสเส้นผมสีแดงนุ่มที่ยุ่งเหยิงเขาค่อยๆจัดให้เข้าที่เข้าทางการกระทำนั้นทำให้ใบหน้าของลาลิมอมีสีแดงออกมาด้วยความเขินอาย ข้าจะไม่อยู่สักเดือนสองเดือน ในระหว่างนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะปรับตัวและระงับอารมณ์ร้อนของเจ้าไว้บ้างนะ คำพูดของกาเรนตินัสทลายบรรยากาศแสนหวานเพียงเสี้ยววิไปในบัดดล หากไม่พอใจท่านก็หย่าแล้วแต่งงานใหม่สิ กาเรนตินัสขมวดคิ้วเข้าหากัน จะให้ข้าทำเรื่องไร้สาระอย่างเช่นหาคู่อีกครั้งทำไมข้ามีเจ้าอยู่แล้ว เรื่องไร้สาระนี่ท่านพอเท่านี้ก่อนราชินีเธอหลบสายตาเงียบไม่ตอบโต้อะไรกลับไปนั่นสิเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนี่นะกาเรนตินัสเห็นสีหน้าท่าทางของเธอจึงถอนหายใจออกมาเบาๆขอโทษด้วยถ้าคำพูดของข้ามันทำให้เจ้าไม่พอใจ ลาลิมอแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา เธอคิดว่าตัวเองหูฝาด ราชาจากอาณาจักรทั้งสามเองก็เคยกล่าวไว้ ว่าบางครั้งข้าก็ควรคัดกรองคำพูดของข้าให้ดี ก่อนมันจะออกจากปาก เพคะ หมู่นี้ผู้คนมักพูดถึงเจ้าไม่ดีนัก ข้าเกรงว่าอาจจะเกิดเรื่องขึ้นยามข้าไม่อยู่ ลาลิมอนิ่งเงียบไป ข้ารู้ดีว่ามันไม่ได้เป็นจริงเสียทั้งหมด แต่ก็ใช่ว่าผู้คนจะคิดเหมือนข้ากันเสียทุกคน ข้าจะระวังเพคะก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นยุติการพูดคุยของทั้งสอง ขออภัยพะยะค่ะเป็นเสียงของอัศวินที่มาตามกาเรนตินัสให้กลับไป เข้าใจแล้วเดี๋ยวข้าไปกาเรนตินัสกล่าวกับอัศวินก่อนจะเอ่ยลาราชินีของตน ข้าขอตัวก่อน ลาลิมอจ้องมองแผ่นหลังของกาเรนตินัสที่กำลังจะเดินจากไปก่อนจะตัดสินใจถามบางอย่างทำไมท่านถึงไม่เชื่อคำพูดของคนพวกนั้น กาเรนตินัสหยุดยืนอยู่หน้าประตูก่อนจะเอ่ยตอบเธอไป แล้วเหตุใดข้าจึงต้องเชื่อผู้อื่นมากกว่าเจ้า เวลาผ่านไปเกือบ3 เดือนเห็นจะได้ ที่การเรนตินัสออกไปสู่สนามรบ ลาลิมอร์สัมผัสได้ถึงการใช้ชีวิตที่แสนสงบสุข และสบายใจอย่างหาที่ใดเปรียบ นั่นเพราะเธอรู้สึกอึดอัด ระแวดระวังและหวาดกลัวยามเมื่อการเรนตินัสอยู่ที่นี่ แต่กระนั้นเธอก็ทำตามที่เขาเคยพูดไว้ คือการพยายามสงบสติอารมณ์ของเธอต่อผู้คนโดยรอบ แม้ว่าลึกๆข้างในใจเธอจะคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เธออารมณ์เสียบ่อยๆ ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือตัวการเรนตินัสเอง ในส่วนของปราสาทลาลิมอร์นั่งดื่มชาอุ่นๆอย่างสบายใจ โดยมีเหล่าสาวใช้นั่งพูดคุยพลางทำงานกันอย่างสนุกสนานอยู่ใกล้ๆ ความสัมพันธ์ของเธอและผู้คนในปราสาทนั้นดีขึ้นมากเลยทีเดียว เธอนั่งจิบชาอุ่นๆ ฟังเสียงนกน้อยขับขานบทเพลง ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้สวยงามมากมายในสวน ช่วงเวลาที่แสนวิเศษนี้ช่างมหัศจรรย์เหลือล้น จนกระทั่ง องค์ราชินีเพคะ เสียงสาวใช้คนสนิทของลาลิมอร์ดังขึ้น เธอรีบเดินมาหาราชินีด้วยความตื่นเต้นและดีอกดีใจ คนส่งสารบอกกับข้าว่าองค์ราชากำลังจะเสด็จกลับมาถึงในอีกไม่กี่วันแล้วเพคะ แคกแคก องค์ราชินีเพคะ ข้าไม่เป็นไร ลาลิมอร์ถึงกับสำลักเมื่อได้ยินสัญญาณการสิ้นสุดช่วงเวลาแสนวิเศษของเธอ มันช่างผ่านไปไวเสียจนรับไม่ได้ ถึงกระนั้นลึกๆข้างใน เธอเองก็ดีใจที่กาเรนตินัสกำลังจะกลับมา ลาลิมอร์หวังว่าจะได้เห็นด้านที่แสนอ่อนโยนของราชามากกว่านี้ ขณะที่ลาลิมอร์กำลังเดินกลับไปยังห้องของตนด้วยตัวคนเดียว เพราะสาวใช้คนสนิทกำลังไปห้องครัวเพื่อจัดเตรียมชาให้เธอ ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายที่ทางเดิน แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก นางชั่ว เสียงอันคุ้นหูที่ลาลิมอร์เคยได้ยินดังก้องทางเดิน เธอจึงหันไปทางต้นเสียง เห็นสาวใช้ที่เคยถูกกาเรนตินัสขับไล่ออกไปเมื่อหลายเดือนก่อน หากแต่เธอดูมอมแมมซูบผอมกว่ามาก เพราะเจ้าชีวิตของข้าถึงต้องกลายเป็นแบบนี้ เพราะเจ้าคนเดียว พูดเรื่องอะไรที่เป็นเช่นนั้น มันเพราะเจ้าทำตัวเองทั้งหมด หาใช่ความผิดข้า ลากนางออกไป เพราะยะค่ะ กลุ่มทหารพากันจับตัวเธอคนนั้นเอาไว้ ตามคำสั่งของราชินี และกำลังจะลากตัวออกไปข้างนอก แต่เหตุอันไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ถ้าเช่นนั้นก็ลิ้มรสความพังพินาศนี่เสียนางชั่ว หญิงสาวคนนั้นสลัดตัวหลุดจากการจับกุมของกลุ่มทหารพวกนั้นมาได้ ก่อนวิ่งตรงไปยังลาลิมอร์ พร้อมหยิบขวดแก้วที่มีน้ำอยู่ภายในโยนใส่เธอ องค์ราชินีระวังเพคะ สาวใช้คนสนิทวิ่งตรงเข้ามาพร้อมด้วยถาดที่วางสำหรับชา เธอใช้มันปัดขวดแก้วนั้นออก จนกาน้ำชาและถ้วยหล่นพื้นแตกกระจาย แต่ก็ยังมีน้ำในขวดบางส่วนที่กระเด็นไปโดนใบหน้าของลาลิมอร์ เธอตกใจมากถึงขั้นกรีดร้องก่อนหกล้มนั่งกองอยู่กับพื้น เหล่าทหารที่พากันพุ่งเข้ามาจับตัวหญิงสาวคนนั้น กดลงกับพื้นจนเธอขยับไปไหนไม่ได้ กรีด เสียงกรีดร้องของลาลิมอร์ดังขึ้นทำเอาทุกคนหยุดชะงักด้วยความตกใจ สาวใช้คนสนิทรีบก้มลงไปดูอาการของเธอด้วยความเป็นห่วง องค์ราชินีเพคะ เป็นอะไรไหมเพคะ แสบช่วยด้วย ค่ะค่ะ สาวใช้และเหล่าทหารถึงกับผงะกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น องค์ราชินี น้ำใครก็ได้ไปเอามาน้ำมาแล้วตามหมอมาด้วยเร็วเข้า และแล้วก็ถึงวันที่กาเรนตินัสกลับมา สาวใช้คนสนิทของลาลิมอร์ยืนรอต้อนรับเขาที่ด้านหน้าปราสาทเพื่อบอกเรื่องสำคัญกับพระราชา ราชินีล่ะกาเรนตินัสเอ่ยถามสาวใช้ คือเรื่องนั้น เวลาต่อมาประตูห้องถูกเปิดออกแม้จะเป็นตอนกลางวันแต่ภายในห้องกลับมืดครึ้มแทบไม่มีแสงใดลอดผ่านราชินีเสียงนิ่งเรียบของกาเรนตินัสดังขึ้นเรียกหาคนภายในห้องไม่มีการตอบกลับใดกาเรนตินัสถอนหายใจออกมาอย่างแผ่วเบาก่อนจะย่างเท้าเดินตรงดิ่งเข้าไปเพื่อเปิดม่านให้แสงส่องผ่านพรึบ ลาลิมอร์ได้เห็นแสงแดดสะดุ้งตกใจรีบมุดเข้าไปในผ้าห่ม ปิดม่านเดี๋ยวนี้นะ กาเรนตินัสไม่ได้ทำตามหากแต่ยิ่งเปิดม่านทั้งหมดภายในห้องจนสว่าง ให้ข้าดูหน้าเจ้าหน่อยกาเรนตินัสนั่งลงบนเตียงใกล้ๆกับลาลิมอร์ไปให้พ้นเร็วสินี่ท่านหูหนวกหรือไง ลาลิมอร์ย้อนผ้าห่มที่คลุมร่างตนเองทิ้งไปก่อนจะพุ่งเข้าใส่กาเรนตินัสหวังจะบีบคอสามีแต่ด้วยชุดเกราะที่เขาสวมใส่ผนวกกับแรงบีบของเธอที่ส่งไปเต็มแรงทำให้เธอแขนเคล็ดเสียแทน กาเรนตินัสได้เห็นใบหน้าของลาลิมอร์ตอนนี้อย่างชัดเจนเพราะท่านชีวิตข้าถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ถ้าไม่ใช่เพราะท่านไล่นางออกไปถ้าไม่ใช่เพราะท่านเย็นชากับข้าถ้าไม่ใช่เพราะท่านเลือกข้าใบหน้าของลาลิมอร์ที่ครึ่งหนึ่งเสียโฉมเสียจนดูไม่ได้นั้นเปื้อนไปด้วยน้ำตา เธอยังคงเจ็บมือจากอาการแขนเคล็ดเมื่อครู่ นั่นเป็นสาเหตุที่เธอร้องไห้ออกมาหนักกว่าที่ควรจะเป็น วันนั้นจะเป็นใครก็ได้ฮะ กาเรนตินัสตอบด้วยเสียงเรียบๆเช่นเคยเขาเอื้อมมือขึ้นสัมผัสกับใบหน้าที่เสียโฉมของภรรยา จะเป็นใครก็ได้นี่ท่านจะบอกว่าตอนนั้นท่านชี้ส่งเดชเหรอ ถูกแล้ว ทั้งความโกรธความสะพรึงและความเศร้าโศกถาโถมเข้าใส่ลาลิมอร์เรื่องที่ว่าแท้จริงแล้วโชคร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันมาจากความบังเอิญ นางอยากจะบีบคอกาเรนตินัสเพื่อระบายความรู้สึกนี้หากแต่มือนางก็ยังเจ็บอยู่ เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็มีแต่ต้องร้องไห้ออกมามากกว่าเดิม ท่านมันไร้หัวใจท่านมันบ้าไปแล้วข้าเกลียดท่าน มือหนาที่หยาบกระด้างของกาเรนตินัสเช็ดน้ำตาให้อีกฝ่ายอย่างเบามือ ข้าตั้งครรภ์ก็ไม่ได้แถมยังเสียโฉมอีกข้าไร้ประโยชน์แล้ว ครานี้ท่านคงจะกำจัดข้าทิ้งแล้ว ได้ยินดังนั้นราชาถึงกับเอียงคอด้วยความฉงนสงสัย เหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้น ก็ท่านไม่ได้รักข้าแถมข้าก็เป็นราชินีที่บกพร่อง ข้าไม่ทำหรอก จริงอยู่ที่วันนั้นข้าเลือกโดยที่ไม่สนว่าปลายนิ้วข้าจะไปหยุดอยู่ที่ใด กาเรนตินัสยกมือเล็กๆบางๆของลาลิมอร์ขึ้น แต่ในเมื่อมันเป็นเจ้าที่ชะตาเลือกมาให้ ข้าก็จะปกป้องเจ้า ไม่ทิ้งเจ้าไปไหน และคนเดียวที่ข้าจะรักได้คือเจ้า ลาตินัสก้มลงประทับจูบลงบนหลังมือของภรรยาอย่างนุ่มนวล ทำเอาอีกฝ่ายถึงกับหน้าแดงโดยไม่รู้ตัว พร้อมกับอาการแขนเคล็ดที่หายไปได้อย่างไรก็ไม่อาจทราบ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไปสู่สนามรบ ข้าไม่เคยรู้สึกคิดถึงผู้ใดมาก่อน ครานี้ใจข้ามันนึกถึงเพียงเจ้าอยู่ตลอดเวลา แปลกดีนะว่าไหม รอยยิ้มที่พบเห็นได้ยากของชายผู้แสนเย็นชา ปรากฏขึ้นตรงหน้าลาลิมอร์ มันดูอ่อนโยน นุ่มนวล และมีเสน่ห์ ถ้าท่านพูดคำเช่นนั้นออกมาโดยไม่สะทกสะท้านเลยเหรอ ใครมาสอนท่านกัน หืม ไม่มีนะ ข้าอยู่แต่ในสนามรบ ใครจะมาสอนอะไรข้า แต่ข้า ไม่เชื่อท่านหรอก ท่านใจร้ายกับข้า เย็นชาใส่ข้า แถมเอาแต่พูดเรื่องไม่น่าฟัง เช่นนั้นเจ้าก็บอกข้าสิ จะเก็บเงียบไว้ทำไม ลาลิมอนิ่งเงียบไม่ตอบอะไร ไม่รู้ว่าเพราะก่อนหน้านี้ร้องไห้ออกมาซะยกใหญ่หรือเปล่า เธอจึงได้รู้สึกเหนื่อยล้าหมดเรี่ยวแรง ก่อนจะซบตัวลงบนอกของกาเรนตินัส หากแต่ว่าหัวเธอดันไปโขกเข้ากับชุดเกราะเสียแทน ทำเอาเธอเจ็บจี๊ดจนต้องผละร่างออกจากสามีอย่างไว ข้าได้รับบัตรเชิญให้ไปร่วมงานเต้นรำที่อาณาจักรสีขาว เจ้าจะไปหรือไม่ ลาติมอร์ที่กำลังเอามือลูบหัวของเธออยู่ก็ต้องหยุดชะงัก นี่ท่านว่าอะไรนะ ท่านไม่เห็นใบหน้าของข้าหรอ ตอนนี้มันเละเทะเสียขนาดนี้ เธอพูดพลางชี้รอยแผลที่หลงเหลือให้ดู แค่เสี้ยวเดียวของหน้าเอง แค่เสี้ยวเดียวแต่มันก็น่าเกลียดนะเพคะ งั้นข้าจะสั่งให้คนทำหน้ากากให้เจ้า ไม่ ข้าจะไม่ไป งั้นข้าก็ไม่ไป นี่ท่าน ลาลิมอปวดหัวยิ่งกว่าเก่ากับคำตอบแต่ละอย่างของสามี เพราะนางรู้ดีว่าการปฏิเสธคำเชิญชวนถือเป็นเรื่องเสียมารยาท ก็ได้เพคะ จัดทำหน้ากากให้ข้าด้วย แล้วก็ได้โปรดไปอาบน้ำด้วยนะเพคะ ท่านคิดอะไรอยู่ถึงได้เข้ามาในห้อง พร้อมกับชุดเกราะเปื้อนเลือดจากสนามรบ กาเรนตินัสก้มสำรวจร่างของตน ก็พบว่ามีรอยเลือดแห้งปนอยู่บนเกราะจริงอย่างว่า เปล่าหรอก นี่ไม่ได้มาจากสนามรบ หืม ลาลิมอได้แต่เอียงคอสงสัย นางไม่รู้เลยว่าก่อนหน้าที่กาเรนตินัสจะมาหาเธอ เขาได้มุ่งหน้าไปยังคุกใต้ดินเพื่อตัดหัวใครบางคน หลายปีผ่านไป ขบวนทัพของกาเรนตินัสกลับมาจากสนามรบ ราชาเลือดเย็นผู้มีเรือนผมสีเงินลงจากม้าศึก ก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นหญิงสาวตัวเล็กเรือนผมสีแดง ที่มีหน้ากากปิดบังใบหน้าส่วนหนึ่งไว้ พร้อมด้วยเหล่าสาวใช้ ยืนรอต้อนรับการกลับมาของเขาด้วยรอยยิ้ม เขาเดินตรงไปยังราชินีผู้แสนงดงาม เพียงหนึ่งเดียวของเขา ก่อนก้มลงต่ำเพื่อให้ใบหน้าของตนอยู่ในระดับเดียวกัน ริมฝีปากสีแดงของเธอ ประทับจูบลงบนแก้มของสามีอย่างอ่อนโยน ยินดีต้อนรับกับการเรนตินัส ข้ากลับมาแล้วลาลิมอร์ ราชาผุดรอยยิ้มออกมาก่อนจูบลงบนแก้มของอีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน เหล่าบรรดาอัศวินและคนใช้ต่างพากันยินดีปรีดา ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขให้กับความรักของราชาและราชินี ลาลิมอร์ได้แต่คิดว่าชีวิตของตนนั้นช่างโชคร้ายเสียยิ่งกว่าใคร โชคร้ายที่ถูกเลือกโดยมิได้เจตนา โชคร้ายที่ไม่อาจตั้งครรภ์ โชคร้ายที่ต้องมาเสียโฉม และที่โชคร้ายที่สุด คือเธอตกหลุมรักการเรนตินัสเข้าเสียแล้ว ขออวยพรให้ทั้งสองมีความสุขเคียงข้างกันเรื่อยไป ตราบเท่าที่ชีวิตยังคงดำเนิน ตราบเท่าที่หัวใจยังคงเต้น
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ต้องการติดตามต่อ สามารถกดตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืม โดเนท เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ